สวัสดีครับรีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นเหล็กแหนบ10 ล้อนะครับเล่มนี้ ใบยาว 9 นิ้วใบมีดขัดขาว ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับ ด้ามไม้พยูง สันยางหนาเลยนะครับ หนา1 เซนครับ ตรงสันทำเป็นคมหลอกนะครับ ใบยาว 9 นิ้วนะครับ กว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 1 เซน ด้ามยาว 5.5 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับผมราคานะครับ 3,000 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ